การให้ทาน พระพุทธเจ้าทรงเล่าสมัยเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะ เวลามสูตร พระองค์แจกถาดเงินถาดทองให้คนเป็นร้อยเป็นพัน ก็สู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ ให้ทานกับโสดาบัน100 องค์ก็สู้ให้กับสกทาคามีไม่ได้ ให้ทานกับสกทาคามี100 องค์ ก็สู้ให้กับอนาคามีไม่ได้ ให้ทานกับอนาคามี100 องค์ ก็สู้ให้กับพระอรหันต์ไม่ได้ ให้ทานกับพระอรหันต์100 องค์ ก็สู้สร้างกุฏิวิหารครั้งเดียวไม่ได้ สร้างกุฏิวิหาร100 ครั้ง ก็สู้รักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้ รักษาศีล100 ครั้ง ก็สู้ทำสมาธิครั้งเดียวไม่ได้ ผลของทานในบุคคลต่างๆแบบย่อ จากเวลามสูตร 1. ให้ทานพระโสดาบันมีผลมากกว่าทานที่ให้กับเวลามะพราหมณ์ 2. ให้ทานพระสกทาคามี1รูป มีผลมากกว่าทานที่ถวายพระโสดาบัน100 รูป 3. ให้ทานพระอนาคามี1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระสกทาคามี100 รูป 4. ให้ทานพระอรหันต์1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระอนาคามี100 รูป 5. ให้ทานพระปัจเจกพุทธเจ้า1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระอรหันต์100 รูป 6. ให้ทานพระพุทธเจ้า1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้า100 รูป 7. ให้ทานแด่พระภิกษุที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มีผลมากกว่าทานที่ถวายให้พระพุทธเจ้า 8. สร้างกุฏิวิหารมีผลมากกว่าทานที่ถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข 9. มีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีผลมากกว่าทานที่สร้างวิหารถวายสงฆ์ 10. ผู้ที่รักษาศีลห้า มีผลมากกว่าบุคคลผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ 11. บุคคลเจริญเมตตาเพียงเวลาสูดดมของหอม มีผลมากกว่าบุคคลผู้รักษาศีลห้า 12. บุคคลทำสมาธิด้วยอาณาเพียงลัดนิ้วมือมีผลมากกว่าการเจริญเมตตาจิต อานิสงส์การให้ทาน ปาฏิปุคลิกมี14 ให้ทานในสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผลได้100 เท่า ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีลพึงหวังได้1,000 เท่า ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีลพึงหวังผลได้100,000 เท่า ให้ทานในบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามหวังผลได้แสนโกฏิเท่า ให้ทานในผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง หวังผลนับประมาณไม่ได้ จะกล่าวไปใหญ่ที่ให้ทานแก่อริยบุคคล ทานของคนดี นัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทาน8ประการนี้มีอยู่ 8ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ให้ของสะอาด 2. ให้ของปาณีต 3. ให้ตามกาล 4. ให้ของสมควร 5. เลือกให้ 6. ให้เนืองนิด 7. เมื่อให้จิตผ่องใส 8. ให้แล้วดีใจ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลสัปปุริสทาน8ประการ ทานของคนดีนัยยะที่สอง ภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทาน5ประการนี้มีอยู่ 5ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานด้วยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยกาลอันสมควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ทานของคนไม่ดีหรือทานของคนดี ทานของอสัปปุรุษและสัปปุรุษ ภิกษุทั้งหลาย อสัปปุริสทาน5ประการนี้มีอยู่ 5ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ให้โดยไม่เคารพ 2. ให้โดยไม่อ่อนน้อม 3. ไม่ให้ด้วยมือตนเอง 4. ให้ของที่เป็นเดน 5. ให้โดยไม่คำนึงผลที่จะมาถึง ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลอสัปปุริสทาน5ประการ ภิกษุทั้งหลายสัปปุริสทาน5ประการนี้มีอยู่ 5ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ให้โดยเคารพ 2. ให้โดยอ่อนน้อม 3. ให้ด้วยมือตนเอง 4. ให้ของไม่เป็นเดน 5. ให้โดยคำนึงผลที่จะมาถึง ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลสัปปุริสทาน5ประการ ทานการให้เป็นอย่างไร มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก การให้ทานเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์ มาริกา มาตุคามบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธ ความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ และเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นอย่างนี้ กลับมาเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มากและสูงศักดิ์ มานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคทรัพย์มากนี้ คือการให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ควรให้ทานในที่ใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ใดหนอ มหาราชจิตย่อมเลื่อมใสในที่ใดพึงให้ในที่นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก มหาราช ทานพึงให้ในที่ไหนนั่นเป็นข้อหนึ่ง และทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก นั่นก็เป็นอีกข้อหนึ่ง มหาราชทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลแลมีผลมาก ทานที่ให้แล้วในผู้ทุศีลหามีผลมากไม่ ไม่ควรห้ามผู้อื่นให้ทาน วัจฉะ ผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายต่อสิ่งสามสิ่งคือ 1. ทำอันตรายต่อบุญของทายก หรือว่าผู้ให้ 2. ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก หรือผู้รับ 3. และตัวเองก็ขุดรากของตัวเอง กำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว อานิสงส์แห่งการให้ทาน ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการให้ทาน5ประการนี้มีอยู่ 5ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักและที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก 2. สัพพบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทาน 3. กิตติศัพท์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรทั่วไป 4. ผู้ให้ทานย่อมไม่ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์ 5. ผู้ให้ทานเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ การให้ทานอันเป็นอริยะ ช่างไม้ทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมเป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า 2. ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม 3. ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ 4. มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน การให้ทานเป็นอริยะ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ 1. ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล 2. ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล 3. ให้ทานโดยไม่มุ่งการสะสมบุญ 4. ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้ 5. ให้ทานโดยไม่คิดว่าการให้ทานเป็นการดี 6. ให้ทานโดยไม่คิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี 7. ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราหุงหากิน สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่หุงหาไม่สมควร 8. ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราจะเป็นผู้จำแนกแจกทาน เหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อนคือ อัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสามิตรฤาษี ยมทักขิฤาษี อังคีรสฤาษี ภารทวาชฤาษี วาเสตะฤาษี กัสสปะฤาษี และภัคคุฤาษีบูชามหายัน 9. ให้ทานโดยไม่คิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจและโสมนัส แต่ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตปรุงแต่งจิต 10. เขาให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ 11. เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าพรหมกายิกาเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมาคือไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้